สวัสดีครับล้อคู่นี้ก็เป็นของ Vespa พี่เขาส่งมาจากจังหวัดหนองคายครับ ตัวล้อที่มาถึงผมก็เป็นการทำสีมาแล้วครับ เหมือนเดิมทุกครั้งถ้าเป็นงานทำสีมาแล้วผมขอบวกเพิ่มนิดหน่อยครับ อยู่ที่ว่าชิ้นงานนั้นๆมันลอกสียากง่ายมากขนาดไหนครับ ก็ประมาณนี้หลังจากลอกสีเสร็จยิงทรายใช้น้ำยาเคลือบบอลลูอบไล่ชื้นพ่น layer แรกนั่นก็คือ อ่าเป็น super chrome ครับหรือว่าโครเมียมที่หลายๆคนเรียกกันนั่นแหละ ก็คือพี่เขาอยากให้มันได้เงาครับ ตอนแรกคือแกอยากลงเครื่องขัด แต่ทีเนี้ยตัวล้อหลังมันเป็นเฟืองครับ ซึ่งผมไม่มีแกนที่จะจับตรงเฟืองนั้นได้อะแกก็เลยว่างั้นก็ทำเป็นพวกสีคล้ายๆโครเมียมแล้วกัน ถ้าเป็นของเฉด powdercoat ก็จะมีแค่ super chrome เลยครับที่มันใสกว่าเพื่อน ใช้คำว่าใสกว่าเพื่อนแต่มันก็ไม่ได้เงาแบบเป็นโครเมียมชุบนะครับ หลังจากพ่นโครมเสร็จผมจะอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีครับ ต่อมา clear ที่เราเลือกใช้สำหรับงานงานโครเมียมเนาะหรือว่าสี super chrome อะถ้าไม่อยากให้มัน drop ครับ ต้องเลือกใช้ clear ดีๆ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น clear เขาเรียกว่าอะไร acrylic clear แล้วกันอะถ้าแบ่งแบ่งให้เป็นแบบหมวดชัดเจนเลยนะ clear เงาส่วน clear เงาครับ acrylic clear มันจะไม่ drop พวกสี super chrome หรือว่าสีโครมต่างๆครับ ถ้าเราใช้เป็นพวก clear candy ปุ๊บอ่ะเราพ่นสี super chrome มาเนี่ยเงาเงาเนี่ยพอเราพ่นเป็น clear candy ปุ๊บมันจะ drop เป็นสีเทาไปเลยครับ clear สำคัญครับในการเลือกใช้แต่ละสีแต่ละเฉดมันมีความแตกต่างแน่นอนครับ ก็พยายามเสาะหาข้อมูลพวกนี้ไว้แล้วกันครับ หน้าตาชิ้นงานก็ประมาณนี้เฉดนี้ผมอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ ก็แบบนี้เลยมันก็ค่อนข้างเงาอยู่ครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบโครเมียมจ๋าๆเนาะแต่ก็อยู่เฉดประมาณนี้ ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้าไปได้ครับที่เพจ เก้าสอง Powdercoat อยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่มหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
You drive me crazy.